เจนิสไม่รู้ว่าเป็นข้อห้าม ใส่ชุดเดรสสีขาวไปงานแต่งหมาก-คิมสำหรับงานแต่งหมาก-คิมเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ซึ่งมีบรรดาเพื่อนๆและผู้ใหญ่ในวงการบันเทิง มาร่วมงานวิวาห์สุดหวานของหมากปริญสุภารัตน์กับนางเอกสาวลูกครึ่งไทยเยอรมัน คิม คิมเบอร์รี่แอนเทียมสิริ หรือคิมเบอร์รี่แอนโวเทมัส ภายในงานบอกเลยว่าทั้งสนุกสุดเหวี่ยง และฟินมากๆ เพราะบ่าวสาวเอะอะจูบโชว์ความหวานตลอด แต่ล่าสุดกลับมีดราม่าเล็กๆเกิดขึ้นจนได้ เมื่อเจนิสนักแสดงสาวหมวยหน้าสวย ที่ได้ไปร่วมยินดีในงานนี้ ได้ออกมาโพสต์คลิปว่าเธอโดนด่าฉ่ำมาก เพราะเพิ่งมาทราบภายหลังว่าปล่อยโป๊ในงานแต่งหมาก-คิม เนื่องจากเธอสวมชุดเดรสสีขาวไปร่วมงาน และนั่นคือชนวนที่ทำให้เธอโดนที่บ้านดุ เพราะเจนิสเจนิต้าบอกว่าเธอไม่รู้ว่าห้ามใส่ชุดสีขาวไปงานแต่งงาน เพราะงานแต่งสมควรที่จะเป็นเจ้าสาวที่โดดเด่น ซึ่งในคลิปเธอเขียนแคปชั่นอธิบายความโป๊ของเธอว่า ขอโทษเจ้าภาพด้วยนะคะ หนูรู้เท่าไม่ถึงการจริงๆ ใดๆคือยินดีกับคู่บ่าวสาวมากๆ อบอุ่นมาก หลายอารมณ์สุดๆ ทางนี้เจนิสยังได้เล่าต่ออีกว่า ฉันจะมาเล่าความโง่ของตัวเอง ฉันใส่ชุดขาวไปงานแต่งพี่หมากพี่คิม เกิดมาไม่เคยรู้เลยว่าไม่ควรใส่สีขาวไปงานแต่ง ตื่นเช้ามากินข้าวกับที่บ้าน พี่น้องก็คือสวดยับ เฮ้ยทำไมใส่ชุดสีขาวไปงานแต่ง ทำแบบนี้ไม่ได้นะ คือพี่ก็เลยบอกว่าถ้าใครใส่ชุดสีขาวมางานแต่งก็คือนินทาเลยนะ นี่ก็แบบฮะ ที่มาเล่าให้ฟังจะมาบอกว่า คือการให้เกียรติคู่บ่าวสาวสำหรับคนไม่รู้ฉันเนี่ยไม่รู้ หลังจากนั้นเจนิสเจนิต้ายังได้เล่าบรรยากาศภายในงานให้ฟังอีกว่า อบอุ่นจนเขินม้วนแทบจะทุกนาที เพราะความรักของคู่บ่าวสาว อีกทั้งยังมีตอนซึ้งๆของทั้งคู่ ดูแล้วอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก หมาก-คิมคือเหมาะสมกันมากจริงๆ